สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกๆท่านครับ วันนี้มาอยู่ที่ทุ่งนานะครับ เป็นพื้นที่ทำนาปังนะครับ พื้นที่ขนาด ห้าไร่นะครับ พื้นที่จริงๆมีทั้งหมด แปด ไร่นะครับ แปด ไร่กับอีกสองงาน แต่ที่ผมทำนะครับ พื้นที่ทั้งหมดที่ทำนาปังในปีนี้ ทั้งหมด ห้า ไร่นะครับ พันธุ์ข้าวที่ปลูกเป็นพันธุ์ข้าวสันปะตองนะครับ เป็นพันธุ์ข้าวเหนียว ตอนนี้ก็อายุได้ร้อยกว่าวันแล้วนะครับ น่าจะ ร้อยสามสิบวันแล้วมั้งครับ ปีนี้อากาศไม่ค่อยดีนะครับ ฝนตกบ่อยนะครับ แล้วก็ แดดจะไม่ค่อยมีนะครับ บางช่วงก็ร้อนก็ร้อนจัดนะครับ เป็นบางช่วงบางอาทิตย์ก็มีฝนตกนะครับ มีพายุเข้านะครับ แดดไม่ค่อยมีนะครับ ข้าวปีนี้ก็ มี อาการนะครับ แบบว่า โตช้านะครับ แล้วก็ ที่สำคัญคือปีนี้ราคาปุ๋ยนะครับ ราคาปุ๋ยค่อนข้างจะแพงนะครับ พื้นที่นาห้าไร่นะครับ ปีนี้ผมใช้ปุ๋ยแค่สอง สองลูกนะครับ ใช้ปุ๋ยยูเรียหนึ่งลูก แล้วก็ปุ๋ยสูตรสามสิบนะครับ ปุ๋ย ปุ๋ยยูเรียสี่ศูนย์ศูนย์นะครับ สี่หกศูนย์ศูนย์นะครับ ปุ๋ยยูเรียสี่หกศูนย์ศูนย์กับปุ๋ยสูตร สามสิบศูนย์ศูนย์นะครับ ใช้อย่างละหนึ่งลูกนะครับ เอามาใส่ในนาข้าวพื้นที่ห้าไร่นะครับ แล้วก็รอบสุดท้ายนะครับ ผมใช้ รอบสุดท้ายผม ในช่วงที่ข้าวตั้งท้องนะครับ ผมก็ฉีดฮอร์โมนไปหนึ่งรอบนะครับ ฉีดฮอร์โมนใส่ปุ๋ยทางใบนะครับ เพราะว่าปุ๋ยมี ราคาค่อนข้างจะแพงนะครับ ในปีนี้จากปีก่อนๆนะครับ ปุ๋ยยูเรียกระสอบหนึ่งเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ ปีนี้ขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ แล้วก็ ขึ้นมาอีกทีหนึ่งตอนนี้ก็ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สำหรับใครที่กำลังชั่งใจนะครับ หรือว่า ไม่แน่ใจนะครับว่า ข้าวในช่วงที่ กำลังตั้งท้องนะครับ เราไม่ใส่ปุ๋ยได้ไหมนะครับ กลัวข้าวจะไม่มีน้ำหนักนะครับ นี่นะครับ ช่วงที่ข้าวกำลังตั้งท้องนะครับ หรือว่าท้องกลมท้องมานนะครับ นี่นะครับ ใครที่กลัวข้าวไม่ใส่ปุ๋ยแล้วข้าวไม่มีน้ำหนักนะครับ เห็นไหมครับ ข้าวก็โน้มรวงนะครับ กำลังก้มนะครับ โน้มรวง บางรวงก็เริ่ม นี่แล้วนะครับ เริ่มเหลืองแล้วนะครับ แถวบ้านผมก็เรียกว่า เหลืองหางนะครับ นี่นะครับ เริ่มเหลืองแล้วนะครับ แต่ก็ มีบางที่นะครับที่มันออกไม่พร้อมกันนะครับ มันไม่เหมือนกับเราใส่ปุ๋ยนะครับ ถ้าเราใส่ปุ๋ยนะครับ ข้าวมันก็จะออกพร้อมๆกันนะครับ แต่นี่ผมใส่แค่ฮอร์โมนนะครับ ใส่ฮอร์โมนใส่ปุ๋ยทางใบนะครับ ข้าวมันก็เลยออกไม่พร้อมกันนะครับ แล้วก็ผมไม่ได้ ค่อยจะสูบน้ำนะครับ น้ำมันก็แพงด้วยนะครับ ปีนี้อาศัยแต่น้ำฝนนะครับ ฤดูแล้งแต่ว่าฝนตกบ่อยนะครับ นี่เห็นไหมครับ ข้าวเริ่มเหลืองแล้วนะครับ อีกประมาณสักสองอาทิตย์นะครับ ไม่ ไม่ประมาณสิบกว่าวันครับ หลังสงกรานต์น่าจะไปปลายเดือนนะครับ ไปปลายเดือนเมษายนนะครับ รอให้ข้าว ที่มันกำลังออกรวงนะครับ ตรงจุดที่มันไม่ค่อยได้รับปุ๋ยได้รับน้ำนะครับ รอให้มันออกพร้อมๆกันนิดนึงนะครับ ก็จะเก็บเกี่ยวนะครับ วันนี้ ก็ราคาข้าวนะครับ อยู่ที่ เจ็ดบาทกว่าๆนะครับ เมื่อวานเมื่อวันก่อนนะครับ ราคาเจ็ดบาทยี่สิบสตางค์นะครับ นี่นะครับ ข้าวก็ เริ่มเหลืองแล้วนะครับ ตรงไหนที่มีน้ำนะครับ เป็นนาลุ่มนะครับ ข้าวจะ สวยนะครับ ตรงไหนที่เป็นนาดอนนะครับ เก็บน้ำไม่ค่อยจะอยู่นะครับ มันก็จะ ไม่ค่อยสวยนะครับ ข้าวจะไม่อวบนะครับ ส่วนที่มีน้ำท่วมขังนะครับ นาลุ่มนะครับ ข้าวจะออกสวยนะครับ แล้วก็จะเหลืองเร็วนะครับ เมล็ดข้าวจะเหลืองเร็วนะครับ นี่นะครับ ใครที่กลัวข้าวไม่มีน้ำหนักนะครับ กลัวข้าวลีบนะครับ ก็เอามาให้ดูกันนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ใส่ปุ๋ยทางใบนะครับ ผมซื้อฮอร์โมนนะครับ ซองหนึ่งก็หกร้อย หกร้อยบาทนะครับ ถ้าเป็นปุ๋ยก็ กระสอบ พันกว่าบาทนะครับ อันนี้ ฮอร์โมน หนึ่งซองนะครับ เป็นซองเล็กๆนะครับ ซองเล็กๆแต่ว่าใช้ได้หลายรอบนะครับ หนึ่งซองก็ใช้ได้ สิบห้าไร่นะครับ แต่พื้นที่ทำนาของผมก็ นี่ครับ มีแค่ห้าไร่นะครับ สิบห้าไร่ สิบห้าไร่ก็ฉีดได้ประมาณสองครั้งนะครับ เดี๋ยวพามาดูตรงที่เป็น ที่ลุ่มนะครับ นาที่เป็นที่ลุ่มนะครับ มีน้ำท่วมขังนะครับ นี่นะครับ ข้าวจะสวยมากเลยนะครับ ก็เอามาให้ดูกันนะครับ ส่วนใหญ่ก็ข้าวโน้มรวงก้มหมดแล้วนะครับ เริ่มเหลืองแล้วนะครับ สำหรับใครที่จะ ใช้ฮอร์โมนนะครับ เพื่อลด การใช้ปุ๋ยนะครับ เพื่อประหยัดต้นทุนในการทำนานะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ บางที่ ที่มีการใช้ปุ๋ยเคมีเยอะๆนะครับ แล้วก็ใส่ในรอบสุดท้ายในปริมาณเท่าเดิมนะครับ แต่ว่าสารเคมี ปุ๋ยในดินนะครับ ตกค้างเยอะนะครับ ข้าวกินไม่หมด ข้าวกินไม่ทันนะครับ พอสุดท้ายนะครับ ช่วงที่ข้าวกำลัง โน้มรวงนะครับกำลังออกรวงกำลังสวยนะครับ ข้าวก็จะ อะไรนะข้าวตายคอหรือว่า ข้าวคอไหม้นะครับ สาเหตุก็เกิดจากปริมาณปุ๋ยได้รับปุ๋ยเยอะนะครับ ใบจะเขียวนะครับ เขียวปีเลยนะครับ ทำให้ข้าวไม่คอรวงได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ